เขาสิให้หัวเอา
สวัสดีค่ะ ช่องยูทูบดักแด้ชาแนล มื้อนี้พามาเบิงด้านหลังเวทีปฐมบันเทิงศิลป์กำลังก่อสร้างลำอยู่ แต่ว่าเกิดอาการว่าบังเอิญพี่น้อง บังเอิญนั่งเล่นอยู่นี่ได้เห็นแต่เขาจูงควายผ่านมาดูๆ ก็เลยสงสัยว่าไอ้ควายนี่เพิ่นเอามาหยังเนาะ สิมาถามพ่อค้าควายเบิ่งกันนะ เป็นพ่อค้าหรือเจ้าของควายเนาะนี่เนาะ อันสวัสดีค่ะ อันเห็นเอาควายมาน้ำนี่เอามาหยังเนาะค่ะนี่
อ๋อ ประกวดครับ
เอามาอันอาบน้ำติ
อาบน้ำครับ
มันเอามาขายหรือเอามาแข่งหรือหยังก่อนนี่
มาแข่งครับ
ค่ะ โอ้ เอามาแข่งเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งควายพี่น้อง เบิ่งควายแต่ละโตมันอ้วนท้วนสมบูรณ์คัก
ครับประธาน
โอ้ เข้าใกล้ก็บ่ได้ ก็ย้านมันเห็นเสื้อแดงมาติดสัญญาณใส่ เอามาแข่งขันความงามนะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้ จังตัวนี้นี่ อันขอโทษเถาะ ให้ถามซะเถาะว่า เห็นแต่ว่าควายแพงมัน ตัวนี้สิประเมินราคาประมาณเท่าไหร่เนาะ
ประมาณ 20
ฮะ
โอ้ ราคาไม่ได้
ประมาณราคาบ่ได้ เพราะว่าป้าแด้ถามตัวหนึ่งนั่น เห็นว่าตัวนั้น เขาว่าอยู่ 6 ล้าน ก็จนตกใจว่าที่แรกว่าจะไปหาซื้อควายไปเห็นทางบ้านเลี้ยงกันนะ ไม่ ควายตัวหนึ่งมันแพงกว่านากับเฮือนเฮาเป็นหลังหมด <laughs> โอ้ นี่ควายงามค่ะ อันนี้ป้าแด้สิเอาไปลงช่องดักแด้ชาแนลค่ะ อุ้ย งามพี่น้องค่ะ ซุมื้อนี้ควายมีราคา มีแต่ตัวงามๆ มีแต่ประเมินค่าบ่ได้ จักสิว่าจักบาท บัดนี้เลี้ยงนี่ต้องได้ไปไถนาไปหยังบ่ล่ะ
บ่ครับ
เลี้ยงให้มันงามอย่างเดียว
งาม
มันกินหญ้าคือทางบ้านเฮานี่บ่
กินยา
ต้องมียาบำรุงหยังมันนะบ่โอ้โห
มียา
โอ้ มียาบำรุง ตัวนี้แฮงงามครับพี่น้อง ตัวนี้แฮงตัวใหญ่กว่าเก่าอีก
ทองสุก
อันนี้ชื่อทองสุก โอ้ ควายก็มีชื่อ ชื่อม่วนก่อนชื่อปลาดักแด้อีก ทองสุก ควายก็งาม คนจูงก็งาม
ครับ
ตัวนี้ก็ประเมินค่าบ่ได้อีก โอ้ บัดนี้ก็สิเอา
ขายกันมาอยู่ 6 ล้าน 5
นี่ โอ้ ตัวนี้เขาซื้อขายกันอยู่ประมาณ 6 ล้าน 5 พี่น้องค่ะ ท้ายก็งาม บัดนี้เขามาอันประกวดควายงามนี่ ควายหลายโตบ่เขามาประกวดมื้อนี้
หลายครับ
โอ้ ก็เพิ่งเคยเห็น บ่เคยเห็นจักเทื่อว่า เอ๊ะ เป็นหยังเขาจูงควายมาน้ำ เอามาเข้าน้ำ เพราะว่าควายกับน้ำมันถืกกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ น่าสนใจ นำไปเบิ่งไกลๆ กันนะ เบิ่งไกลบ่ได้ ย้านมันถีบพี่น้อง ควายงามสองตัวนี่ สองตัวนี่ว่ามันสิปาไป เกือบ 10 ล้าน เป็น 10 ล้านนะมั้ง ตัวหนึ่งก็ 6 ล้าน 5 แล้ว ป๊าด พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน ของมีค่าคือควาย เบิ่งแต่ดากกับพ่อนะพี่น้องเนาะ บ่กล้าเบิ่งข้างหน้า อย่ามันแล่นตำเสียแดง สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ